สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้
สบายดี
กลับมาพบกับช่องของ Nee Channel เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่โพนสูงเนาะ อยู่วัดโพนสูงสิเป็นแนวใด เฮาก็ถือเสียมกับคุเนาะ มาขุดเอากกผักติ้วไปปลูกเนาะ ไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆ กันเลย เด็ด อันนี้สิเป็นทางขึ้นเนาะ ล็อกบ่ บ่ได้ล็อก เจ้าก็สิเฮ็ดฮั้วไปแบบนี้นะ
นี่ก็คือวัดโพนสูงนะท่านผู้ชม
วัดโพนสูงก็แบบมันสิอยู่โพนเนาะ เด้ เด้
มันเป็นดงเนาะ มันก็สิมีกล้วยไม้ เพราะว่ามันเป็นดง มันก็สิมีกล้วยไม้เนาะ ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ป่า นี่คือสิแม่นเขาเจ้าเอามาปลูก เฮาก็สิมาหาเอากล้วยไม้หั้นแหละเนาะท่านผู้ชม แล้วเอาอัน สิมาขุดเอาต้นผักติ้วไปปลูกนำเนาะท่านผู้ชม
แต่ว่าเฮาสิบ่ได้เอาในวัดเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปเอาอยู่แถวนอกพุ้นเนาะ แบบนอกวัดเนาะ
อันนี้เฮาอันขึ้นมารีวิววัดให้เบิ่ง
แบบบ่อนในวัดเขาเจ้ากะแพงเด้ เขาเจ้าปลูกไว้เนาะ เฮาก็สิไปเอาอยู่ทางนอกเนาะ เด้ เฮาก็สิมากับอ้ายชายเฮาแน่ นั่นก็สิเป็นดอกจำปาเนาะ เด้ ถ้าเอาขึ้นก็สิประมาณนี้เนาะ เป็นแบบมีความเป็นธรรมชาติหลายเนาะ
กล้วยไม้คือกัน
จักกล้วยไม้คือกันได้ตัวใดกะ น้อยๆ ก็ออกดอก เออ
ฤดูอันกล้วยไม้ออกดอกนะพี่น้อง มันชุ่ม มันฝน มันก็เลยออกดอก
นี่ก็คือแบบ อันนี้ก็คือแบบวัดน้อยๆ เนาะ
วัดในเขาหั้นนะ
วัดในป่าในโพนเนาะ บ้านเฮาบ่มีภูมีผา เฮาก็ฮ้องโพนสูง นี่ นั่นก็สิเป็นห้องแบบยาพ่ออยู่เนาะ ฮะ จังว่าข้อยก็บ่เคยเห็น เดี๋ยวทุกคน กกกล้วยไม้เนาะ นี่ แต่ว่ากกตัวนั้นน่ะจักกกอีหยังเนาะ น้อยๆ ก็เป็นดอก
กล้วยไม้คือกัน แต่พันธุ์อันนี้นี่ กล้วยไม้คือกัน เห็นนักจะเอามาปลูกลงไปนะพี่น้อง เคยเอามาปลูกไว้อยู่เฮือนเป็นหลาย แล้วเขาเจ้ามาลักเอาเนาะ
เป็นจนออกดอกแล้วเขาเจ้าก็มาแล้ว เด้ นั่นก็สิเป็นบ่อนยาพ่ออยู่เนาะ แล้วก็สิเป็นหอกลอง หอกลองเนาะ หอกลองแล้วก็สิมีธาตุ ถ้าแล้วก็สิมีพระเนาะพระพุทธรูปแต่ละปีแบบมันบ่ได้เป็นโควิดเขาเจ้าก็สิจัดงานแบบ อันเฮ็ดอีหยังนุ่งขาวนะ
สมโภชพระ
สมโภชพระหรือว่าปฏิบัติธรรมเนาะ
เออเด้นี่ก็กกผักติ้วนี่ ได้ท่านผู้ชมนี่แหละ
แมงอีหยังมาตอมเนาะ
แม่นบ่กกผักติ้วนี่บ่ได้แม่นเด้
นี่แม่น
เออกกดอกไม้
เด้ทุกคน
กกดอกอัน
จะกกดอกอีหยังอันนี้นะถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะเราบ่เคยเห็น
มิกกี้เมาส์หั่นเด้ดอกมิกกี้เมาส์ค่ะ
ก็บ่เคยฮู้
กกโจมเหรอวะอันนี้แม่นบ่กกโจม
จ้ะ
กกโจมที่มันมีตำนานว่าอันอีนางโอผูกคอตายนางโอหรือคุณหลูนางโอแม่นแม่นบ่เรื่องคุณหลูนางโอที่ผูกคอตาย
แม่น ดูนางโอกะอัน นั้นปุระวาดอกไม้ในโคกพูน
แขวนคอตาย เรื่องเพราะว่าที่มันผูกคอตายนะ
เนี่ยอันนี้มันก็สิเป็นทางขึ้นมาเนาะเด็กผู้ค่ะอันนี้ก็สิเป็นกระไดขึ้นมาคักแน่เนาะ เออจอดรถบนนี้ก็ได้
ไปเมื่อไปเกี่ยว
เด้ เดี๋ยวเราบนนั้นนะหุ่นวันนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชม
ในบรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่มีพระ
ดู
มันก็จะเป็นวัดพระอยู่เลย นี่มันไม่กู้เก็บมามันกู้ดอกไม้อันนี้มันหอมแบบ
ดอกเผอ ดอกเผอ
มันจะเป็นดอกไม้นะท่านผู้ชมมันสีหอมหอมกลางคืนมันสีหอม
คิวคือมาสีดาซุกนี่
แต่ว่ามันหอมนะจ๊ะ เก็บเอาไม้มันไม่ปลูกนะพี่น้อง
เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆเนาะ บ้านน้อยกับสิใกล้อันวัดโพนสูงกับสิใกล้กับอันวัดอัน
มันเนาะ
กับบ้านดอนแดงเนาะหรือว่าบ้านน้อยหรือว่าบ้านนาน้องคำเนาะ
ธรรมชาติ ก็สิเงียบสงบมันสิบ่มีเฮือนคนเลย นี่ถ่ายบริเวณอันนั้นให้เบิ่งหน่อย นี่ก็ฤาษีเนาะพี่น้อง บริเวณรอบๆก็สิเป็นหนองเนาะหนองปลา
แม่มันสิแบบบ่ได้เป็นบ้านเนาะ
มีบ้านคนเลย
มีแต่นาเขาเนาะ เป็นป่าเป็นโคกดินก็เป็นดินหินแห่ น้ำก็แบบเจาะบาดาลนะเนาะบ่ได้เจาะสาง
แต่ห้องอิหยังก่อนห้องอิหยังก็กองบ่
จัก ดู
ระฆัง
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 มันตำโป่งนะอย่าเฮ็ด
ที่ระฆัง
อ๋อก็ออกเนาะ
ดอกไม้แซมหู
เออ ปกติเนาะถ้าแบบอันเขาสมโภชพระหรือว่าปฏิบัติธรรมคนก็หลาย คนก็มาเด้
หมอลำมันพอลลี่กับพิตตี้ก็มาสมโภชพระนะพี่น้องเออนี่มานี่ปู พอลลี่กับพิตตี้ก็เคยมาสมโภชพระในนี่เนาะพี่น้อง
เพิ่งเคยเห็นทุกนี้
ดอกไม้เนี่ยหล่นไปเก็บ ไปไปก้นเอาผักติ้วค่ำนะแม่ซอยแม่เพิ่นเอามากิน
ไปเนาะ คนตอนนี้เขากะสิไป
นี่ไปรีวิวเอา
กลเอาดอกผักติ้วเนาะติ้วเมื่อปลูก เด้ ก็กล้วยไม้เนาะเขาเจ้าก็เอามาปลูกเจอไดอันนี้นะมัดอยู่เชิญเลยเด้
นี่ดอกมันก็สิงามเนาะ นี่ค่ะผู้ชมที่จะมาที่ปลูกใส่
มียาพ่ออยู่บ่อันนี้นะ
นี่ใส่กระโปรงมะพร้าวนะท่านผู้ชม
เออ
มีแต่หางนก อยู่กับธรรมชาติมีหางนกหางนกเป็นนก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
หางนก
เด้ทุกคน ใส่กระโปรงมะพร้าวเนาะ งาม แบบตะกี้ก็สิมียาพอลายกว่านี้เนาะบัดนี้นะบ่มันบ่มียาพอลายเนาะ สงสัยเพิ่นอยู่ตึกโตพุ่นผู้
อยู่ตึกพุ่นนี่เป็นรองเท้าเพิ่น นี่ท่านผู้ชมอันนี้เป็นรีวิวพญานาคนะพญานาคหรือมังกร
พญานาคนั่นแหละ เด็กทางนี้ก็สิเป็นกระไดย่างลงเนาะ แล้วก็ย่างลงไปบ่อนอีหยังอะนะ ไว้เครื่องไว้ของในวัดเนาะหรือว่าบ่อนเนี่ย
พญานาคเนาะ มังกร
พญานาค
ไปเราสิไปเบิ่งบรรยากาศเราสิไปกลนเอาต้นไม้เนาะ นี่ท่านผู้ชมต้นไม้นะเขาเจ้าก็สิทาสีเฮ็ดให้มันคือเป็นงูนี่เห็นไหม
ต้นไม้เครือไม้เกี่ยวกันเนาะเขาเจ้าก็ทาสี
คือดอกมันนะอันนี้
ให้คือแบบเป็นงู
คือไม้ฝั่งอยู่กับธรรมชาติ
แม่อันดินหินแห่น่ะปลูกอีหยังน่ะเป็นให้ได เป็น แต่ตอนนี้ให้ลงแล้วเนาะทางนี้แบบเขาเจ้าบริเหตุคือก็ได้ขึ้นเพราะว่าอยากให้แบบยามเป็นเวียกเป็นงานกับรถเขาได้หานะเนาะ
ขับรถขึ้นมาได้
แม่น
นี่เขาเสียไว้ในใจกระเป็นเด้พวก
แม่ก็เป็นหยังวะ ในทางลงเนาะแล้วเขาก็สิอัดประตูให้เพิ่น
ปิดประตู นี่ตรงนั้นบ่กกน้อยมันแถวๆนี้
เด็กเขาเจ้ากำลังเอ้ยเฮ็ดแบบลักอันเสาดินแล้วก็ใส่น้ำมักจับเนาะ
การม่วงเข้าไป
บ่มีงบเนาะถ้ามีงบเขาเจ้าก็คือสิเฮ็ดแบบกำแพง แบบมันก็บ่มี เพิ่นก็เฮ็ดซ้ำได้หั่นแหละ เดี๋ยวก็สิย่างฮะแถวนี้มันเป็นเขตนอกวัดเลยเนาะ ยับไปทางตอนหน้าพุ่นก็สิเป็นป่าช้าเนาะท่านผู้ชม ผักอันนั้น ตาวมีเอาผักตาวนะ
ไปผักติ้วบ่
ทุกคนเด้ผักติ้วที่เฮาคนขึ้นมาเนาะเด้ เด้มันก็สิใหญ่เนาะ ใหญ่แล้วเฮาก็สิเอาไปปลูกบัดนี้ แล้วก็ เด้ต้นตัวน้อยเนาะติ้วยอดขาวเฮาก็เอามาทางขี้ดินมาเลยบ่ได้เหี่ยว
ทุกคนตอนนี้นี่ก็ได้มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายมีแต่เฮาไปรีวิวรอบๆวัดโพนสูงเนาะไปรีวิววัดโพนสูง นี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ฝาก FC ทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์ให้นี่หน่อยเด้อนะทุกคนบ๊ายบายพอกันใหม่ในคลิปหน้านะสบายดี